รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้เวลามาพบกับธรรมะพร้อมเสิร์ฟในเช้าวันหยุดสบายๆกับรายการพุทธปัญญาภิรมย์กันแล้วนะคะ
โดยในวันนี้ค่ะพระมหาวรวุฒิวรวินยูวัดจักรวรรดิราชาวาสกรุงเทพนำสารธรรมน่าสนใจในหัวข้อรักใดเล่าไม่เท่ารักตัวเองมาฝาก
การดูแลใจของตัวเอง การรักตัวเองเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เรามักมองข้ามกันจริงๆ เชื่อว่าการได้รับชมรับฟังจะเป็นการเตือนใจได้อย่างดีเลย
ถ้าเช่นนั้นขอเชิญทุกท่านสดับรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์
เข้าไปป่าท่องคาถากันช้างไล่ ขึ้นต้นไม้อีกด้วยช่วยคาถา เหมือนน้ำแกงจวนจะหมดรสโอชา เติมน้ำปลาอีกด้วยช่วยน้ำแกงเมื่อร่างกายเกิดความขัดแย้งเปลี่ยนแปลงผิดธรรมชาติ เรียกศัพท์ทางแพทยศาสตร์ว่าป่วยไข้ไม่ธรรมดา ปวดหัวหรือปวดไหล่ปวดหัวใจหรือปวดขา ปวดตามข้อหรือปวดตามตาถ้าได้ยาคงทุเลา แต่ปวดหัวใจไกลมือหมอสุดเหลือขอคือโรคเหงา โรคว้าเหวโรคซึมเศร้าคงทุเลาด้วยทางธรรม สาธุหนึ่งครั้ง คนไหนสาธุดังๆขอให้วิ่งหนีสตังค์ขึ้นต้นไม้ไม่ทันนะครับ มีคนเขาบอกว่าหนีหนีช้าง อย่าขึ้นเครือ หนีเสืออย่าขึ้นต้นไม้ นะฮะ ยาเรือยาแพนี่ให้ยานอก ยาขันยาจอกนี่ให้ยาข้างใน นะฮะ เขาบอกว่า เขาบอกว่าหนึ่งกายหนึ่งจิตเท่ากับหนึ่งชีวิตโบราณท่านบอกว่า อย่าอยู่อย่างกาฝาก อย่าจากอย่างเรือจร อยู่ให้มีไฟไปให้มีเพื่อน นะฮะ วันนี้อาตมาภาพได้น้อมนำธรรมะมากล่าวมาชี้แจง นะให้ท่านทั้งหลายได้คิดพิจารณาไปด้วยกัน ฟังเพื่อเอาวิธีการ ฟังเพื่อเอาหลักการ ฟังเอาเพื่อวิชีวิขอไปวิชาการ นะฮะคนรู้จักรู้จำรู้จังเนี่ยจะเป็นเจ้าหนูจำไม่ ส่วน ลงมือปฏิบัติการ ให้มันเป็นเกิดผลปฏิบัติการ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่ามีประสบการณ์ เขาเรียกว่ารู้แจ้งแล้วก็รู้จริง จากเป็นจำใหม่กลายเป็นจับใหม่นะ คนเรานี่นะท่านนะ คนเรานี่เรื่องการยอมกันนี่ไม่ได้จริงๆนะ นะฮะ ทิฏฐิมานะอัตตาอีโก้นี่มันเยอะแยะมากมายจริงๆ หัวข้อของอาตมาก็คือว่า รักอื่นใดเล่าเท่ารักตนเอง ใช่ไหมฮะ ไม่มีใครรักเราเท่าเรา ไม่มีใครรู้ดีเราเท่ากับเรา ใช่ไหมฮะ เราเจ็บใจร้องห่มร้องไห้ โอดครวญคร่ำครวญอยู่คนเดียว เรารู้จักด้วยตนเอง สามีภรรยาคู่หนึ่ง นั่งทานข้าวด้วยกันตอนเย็น สักพักหนึ่งสามีน้ำตาคลอเบ้าเลย ครับ ภรรยาเห็นเป็นไรนะพ่อ นึกถึงอดีต เมื่อยี่สิบปีที่ผ่านมา คุณจำได้ไหม ผมทำให้คุณท้อง พ่อคุณจับ พ่อคุณจับได้เคี่ยวเข็นให้ผมว่าจะยอมติดคุกหรือจะยอมแต่งงาน อ้าว ทำไม แต่งงานกับฉันนั้นเป็นไง ไม่เป็นไรหรอ วันนั้นนะ ถ้าผมยอมติดคุกพ้นโทษไปแล้ววะนะ โอ้ คิดถึงย้อนหลัง เรื่องความยอมใครนี่ไม่ได้จริงๆเนาะ สามีภรรยาอยู่ด้วยกันวันนั้น มีครั้งก่อนมี มีโรคอะมีบาใช่ไหมฮะ กินสมองเลยนะ ได้ยินข่าวใช่ไหมฮะ ภรรยากลับไปอบรมแล้วกลับมาบ้าน บอกสามี คุณพี่คะ โรคอะมีบาเนี่ย เชื้อโรคนี้มันกินสมองอันตรายมากนะ สามีบอกว่า คุณจะกลัวทำไม มันกินเฉพาะคนมีสมองวะนะ คุณไม่มีสมองคุณก็อยู่เฉยๆเลย ไม่อยู่กันยังไงได้นะครับ เรื่องการยอมกันเนี่ย ไม่ ไม่ ไม่ได้จริงๆ อยู่ด้วยกันต้อง มีสัมมาคารวะ มีสัมมาวาจา นะฮะ มีกิริยามารยาท ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ใช่ไหมฮะ กายกับใจเนี่ยพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน โบราณเขาบอกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ข้าพึ่งเจ้าบ่าวพึ่งนาย ป่าพึ่งเสือเรือพึ่งพาย นายพึ่งบ่าว เจ้าพึ่งข้า นกพึ่งฟ้าปลาพึ่งหนอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน นะครับ สามีภรรยาอยู่ด้วยกัน ให้เกียรติกัน ให้เกียรติกัน ต่างคนต่างมา ปกติวันนั้นน่ะ มีสามี มีภรรยาคู่หนึ่ง ปกติสามีเลิกงานตอนเย็นกลับถึงบ้าน สี่ห้าทุ่ม วันนั้น กลับอีท่าไหนก็ไม่รู้ กลับถึงบ้านบ่ายสอง สามีกลับถึงบ้านบ่ายสอง ภรรยาก็ตกใจ เอ้า เอ๊ะ ทำไมมา ทำไมมาแต่หัววันวันนี้ โดนเจ้านายด่าพูดอย่างนี้นะ เขาด่าว่าไง เขาบอกว่าเป็นลงนรกซะนะ คุณก็รู้ คุณก็รู้ว่าผมจะไปไหน ผมก็มาหาคุณนี่เดี๋ยวนี้ เออ นะฮะ ดูสินะฮะ สามีภรรยาอยู่ด้วยกัน มันเหมือนกายกับใจ มันเหมือนลิ้นกับฟัน นะฮะ รักกัน หนึ่งกายหนึ่งจิตเท่ากับหนึ่งชีวิตนะฮะ ทีนี้หัวข้อของอาตมาก็ ก็จะนั่นแหละฮะ วันนี้ นำคำพูดที่ครูบาอาจารย์ท่านได้มอบหมายนโยบายเอาไว้ให้ ขออภัยไม่ได้พูดให้ตัวเองมีเครดิต ไม่ได้พูดให้ตัวเองเขาเรียกว่าเรียกศรัทธาก็คือครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าให้พยายามนำสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมาเทศ แล้วก็นำสิ่งที่ตัวเองเทศนะเอากลับมาทำ อาตมาเจริญพรให้ท่านทั้งหลายเรื่องรักอื่นใดเล่าเท่ารักตนเอง ตอนที่เป็นสมณเณร อาย อายคนรุ่นราวคราวเดียวกัน อาย อาย เป็นลูกนางอายไปซะแล้ว พอโตขึ้นมา มันรู้สึกได้ รู้สึกได้ว่า คนเรานี่ มันมีธาตุเหมือนกัน ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟเหมือนกัน ใช่ไหมฮะ ถ้าคนไหนจะเกลียดกันนะท่านนะ ถ้าคนไหนจะเกลียดกันเนี่ย ให้นึกถึงเถิดว่าขออภัย เรากำลังเกลียดน้ำเหลืองเขาอยู่ ซึ่งเราก็มีน้ำเหลืองเหมือนกันนี่นา แล้วก็มีธาตุดินด้วยกันนี่นา ใช่ไหมฮะ อาตมาเดินไปน้ำขวน เดินไปสักพักหนึ่งมันแสบๆก็เลยมาดู อ้อ ธาตุน้ำมันไหลออกมา ก็คือเลือด แล้วก็ธาตุเหงื่อมาถูกก็เลยแสบ ก็เลยนึกนึกได้ว่า เอ้า นี่มันคนละอย่างนี่ ระหว่างกายกับใจ ถ้าท่านจะรักตัวเองนะท่านนะ ให้ท่านดูแลใจตัวเองให้ดีๆ เพราะว่าร่างกายกับใจเนี่ย มันทำงานกันคนละอย่าง สมมติว่าเราอยากดื่มสุรา ร่างกายอยากดื่ม หรือว่าใจอยากดื่มเอ่ย ใจอยากดื่ม ใช่ไหมฮะ ร่างกายเนี่ยเขาจะทำงานแค่ แค่เอาดินเข้าแล้วเอาดินออก เมื่อสักพักหนึ่งอาตมาเอาดินเข้าแล้ว จะไปดูไหมตอนเอาออก เอาไปไปดูไหม ไม่สะดวกใช่ไหม ไม่สะดวก <laughs> ท่านเอาออกตามสบายรูปเดียวนะเจ้าคะ นะ เมื่อสักพักหนึ่งอาตมาฉันน้ำลงไป ก็เอาธาตุน้ำออกแล้ว คิดว่าท่านก็คงมีเหมือนกัน ใช่ไหมฮะ ให้ท่านคิดแบบนี้ ให้ท่านคิดแบบนี้ว่า ไม่มีใครใหญ่กว่าใคร ไม่มีใครเก่ง ขออภัย ไม่มีใครเก่งกว่าใคร ไม่มีใครใหญ่กว่าโรง ไม่มีใครดีเด่ไปมากกว่าใครหรอก มัน มันอยู่ที่ใจ มโนปุพังขมาธรรมามโนเศรษฐา มันสำเร็จอยู่ที่ใจ เวลาเกลียดกันขึ้นมานะท่าน เห็นรองเท้าก็เกลียดกัน ใช่ไหมฮะ นี่ฉันจำได้ รอง รองเท้ายายนี่ฉันจำได้ ฉันเกลียดอะไร เห็นเสื้อก็เกลียดกัน ใช่ไหมฮะ เห็นทรงผมก็เกลียดกัน นะฮะ อืม วันนี้ปัดโปะแปะมาเชียวนะ นะฮะ อาตมาเห็นโยมคนหนึ่งมางานบวชร้าน ร้านชาย มาสารภาพกับอาตมา นี่ดิฉันดีใจมากๆเลย ฉันอุตส่าห์ตีกระบังลมมาตั้งแต่ตีสามตีสี่เลยวะ เขียนสะพานแขวนพระรามเก้ามานี่นะ ปัดโปะแปะมานี่นะฮะ เดินออกจากบ้านนี่ประธานโทษสวยแบบน้องหมาสงสัย สงสัยว่าจะเห่าหรือจะหอนดีเลยวะเนี่ยนะ ร่างกายท่านร่างกายมันอันเดียวกันเลย อันเดียวกันถ้าประทานโทษ อย่างอาตมาถ้าไม่ได้ใส่ผ้าคลุมเอาไว้เนี่ยไม่แตกต่างกับ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเลย ก็คือกบนี่แหละนะฮะ ท่านลองนึกภาพดูกบมานั่งเก้าอี้นะฮะ เออนั่งเก้าอี้ท่านทั้งหลายเวลาท่านจะรักตนเอง ให้ท่านดูที่ใจ เวลาท่านโกรธเวลาท่านโมโห เวลาท่านถูกลบหลู่ถูกล่วงล่วงเกิน ถูกดูถูกถูกเหยียบหยาม นะฮะ ทิฏฐิมานะอัตตาอีโกมันจะออกมาเป็นทับหลวง นะดูให้ดีๆมันจะแวบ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 ดูให้ดีๆใจมันจะแวบแวบรู้เลย รู้เลยนะฮะ มีคุณโยม สามีภรรยาไปทำบุญที่วัด เผอิญว่าหลวงพ่อกำลังนั่งฟังเทศอยู่หลวงพ่อกำลังเทศอยู่ ปรากฏว่าโทรศัพท์ลิงโทนท่านดังขึ้นมาแล้วท่านก็ไม่รู้ว่าโทรศัพท์ของท่าน ท่านก็นั่งเฉยนึกว่าของคนอื่น ปรากฏว่าภรรยากัดคุณคุณคุณสะกิดคุณโทรศัพท์คุณโทรศัพท์คุณแค่นั้นแหละครับ แค่นั้นแหละ ก็ ปี๊ดขึ้นมาเลย ปี๊ดขึ้นมาเลยหลวงพ่อท่านก็ขอความกรุณาปิดเสียงเอาไว้ก่อนนะเป็นการรบกวนทำนองนี้ปรากฏว่ายังไม่พอกลับบ้านมาภรรยาเทศตลอดทั้งในรถเลย เสียหัวมาตั้งแต่วันแล้วยังเดินทางยังเจ็บปวดอีกนะฮะปรากฏว่ามีคนเล่าว่าตอนเย็นมาท่านไปทำอะไรท่านไปดื่มเหล้า ท่านไปดื่มเหล้า มีคนเล่าต่อว่าในขณะที่ดื่มเหล้าท่านก็คงจะคิดหนักนะฮะแล้วก็ทำให้ทำให้ขวดเบียร์ตกแตกไป แล้ว ท่านก็เก็บอารมณ์มาตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ นึกว่าจะโดน บอยบริการ มาว่าไม่ใช่ท่าน บอยบริการเห็นถลามาเลยครับถือ กระป๋องกระแป๋งแล้วก็ไม้ม็อบวิ่งมาเลยฮะไม่เป็นไรคุณไม่เป็นไรคุณพี่ไม่เป็นไรไม่คุณพี่ เออเขานึกขึ้นได้ว่าคนที่ฟังธรรมคนที่ฟังเทศน์ กลับมีลักษณะแบบนี้แต่คนที่อยู่ตรงนี้กลับเป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้นะให้เข้าใจลักษณะแบบนี้เนาะ ท่านทั้งหลาย รักอื่นใดเล่าเท่ารักตนเอง จิตของเราสำคัญมาก อย่าผลักไส อย่าไหลตาม หนึ่ง เห็นอย่าเป็น เห็นอย่าเป็นคือเห็นอารมณ์ตัวเองนะอย่าไปเป็นกับอารมณ์ อย่าไปเป็นกับอารมณ์ ดูอย่าอยู่ ดูเฉยๆอย่าเพิ่งไปอยู่ ถ้าอยู่มันจะกอดคอเรามันจะกระโจนเข้ามาหาเรา นะ รู้อย่าหลง รู้ก่อนฮะรู้ก่อนนี่นี่ประธานโทษเหมือนปิ้งอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งตัดสินใจอย่าเพิ่งวิพากษ์วิจารณ์ อ๋อเสียงมันคือธาตุกระทบธาตุ อะไรที่มันเป็นธรรมดาธรรมชาติธรรมธาตุมันจะเป็นไปตามธรรมดาของมัน ใช่ไหมฮะ เสียงอาตมากระทบศีรษะของใครกระทบโสตตับแล้วปั้งอืมอืมอืมน่าคิดน่าคิด นะฮะ ถ้า ถ้าจิตของเราผลักไสมันจะไหลตาม ถ้าเรามีตัวตนมากเท่าไหร่มันจะมี มันจะมี มันมันปามามันถูกนะหลวงพ่อพระอาจารย์ไพศาลวิสาโรท่านพูดว่ามันเหมือน มันเหมือนเราเดินเข้าไปอยู่ใน อ่าอยู่ในสวนมะพร้าวและมีลิงเกเรตัวหนึ่งเฟี้ยงมะพร้าวลงมาแต่ถ้าเราเอาหัวรับเนี่ยหัวโนนะฮะหัวแตกใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเราปล่อยเลยครับมันจะฝ่าอากาศมาตกพื้นถ้าเราฉลาดหน่อยแล้วก็เอามะพร้าวฉอกกินน้ำแล้วก็โยนไปเลย <laughs> ทิฏฐิมานะอัตตาอีโก้คนไหนมากๆเนี่ยก็จะจะทุกข์ง่ายนะจะทุกข์ง่ายคนไหนที่ เรียนธรรมะศึกษาธรรมะมีธรรมะนะฮะเขาจะหนึ่งเขาจะเป็นคนที่สุขง่ายทุกข์ยาก เขาจะเป็นคนที่ จิตใจเบิกบาน จิตใจเบิกบานแล้วก็ออกจากทุกข์ได้ง่ายมีความสุขได้ตามสไตล์ตัวเองมันมีมันมีคำพูดของโบราณมันมีสูตรของมันอยู่มันเหมือนนักมวยสมัยก่อนเขาบอกว่านักมวยที่ดีนี่ หมัดหนักต้องโคราช ฉลาดต้องลพบุรี ท่าดีต้องชัยยาเร็วกว่าต้องท่าเสาแน่เห็นไหมท่านพ่อญาติแม่โยมพ่อทายกแม่ทายิกา ท่านเศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีท่านสุภาพบุรุษผู้ใจดีสุภาพสตรีผู้ใจงามทุกคนทุกท่าน ถ้าท่านจะรักตัวเองเนี่ยให้ท่านมาสำรวจที่ใจก่อน ยิ้มไว้ฮะยิ้มไว้ยิ้มดูสถานการณ์คนเรามัน มันไม่มีใครเก่งกว่าใครไม่มีใครใหญ่กว่าโลกเป็นไปไม่ได้นะหนึ่งกายหนึ่งจิตเข้ากับหนึ่งชีวิตของเรานะฮะดูแลจัดการบริหารทุกคนมีความทุกข์เป็นของตนเอง อาตมาเดินทางไปต่างจังหวัด พบโยมท่านหนึ่งท่านเป็นประธานโทษเป็นไทรอยด์เป็นพิษ นะฮะแล้วก็เขาก็บอกว่ามีคนเกลียดชังหนูนะอืมก็เลยคิดได้ว่าอย่าไปเกลียดชังกันเลยถ้าแค่เขาสู้กับโลกเขาเนี่ยก็ เต็มที่แล้วนะฮะให้เขาสู้กับโลกตัวเองไป รักตัวเอง ถึงเวลาใดเวลาหนึ่งก็แยกออกจากกันแยกย้ายจากกันนะฮะ มันมีศิลปะในการรักตัวเองมากๆก็คือพยายามพยายามดูจิตดูใจของตัวเอง พยายาม ยับยั้งชั่งใจ พยายามทักท้วงใจตนเอง อย่าให้โกรธง่าย นะฮะอย่าให้โกรธง่ายอย่าให้โมโหง่ายนะฮะ ใคร เราได้รับรู้เรื่องอะไร มันเป็นธาตุกระทบธาตุ นะธาตุกระทบธาตุเราจะเบิกบานใจสบายใจ นะฮะ เมื่อมั่งมี ไปที่ไหนใครก็รัก เมื่อเสียหลักไปที่ไหนใครก็หนีเออ เมื่อ เมื่อมั่งมีเอ่ยอะไรได้ทันที เมื่อไม่มีร้องเรียกหาใครได้แค่ลมปาก ใช่ไหมฮะ เมื่อมั่งมีมากมายมิตรไม้มอง เมื่อมัวมองมิตรมองเหมือนหมูหมาแฮ่ เมื่อไม่มีหมุดมิตรมุ่งมองมานั่น เมื่อมอดมวยแม้หมูหมาไม่มามองนั่นเห็นไหม มันต้องอยู่กับตนเอง มีเพื่อนนะฮะ มีเพื่อนก็เอาสติสัมปชัญญะเป็นเพื่อน พยายามอดพยายามทนนะฮะ อดทนถึงที่ได้ดีทุกคน พยายามอดพยายามทนใช้ชีวิตตัวเองให้ไปเรื่อยๆ เพื่อนขณะไปกับเรา ถึงเวลาก็ไม่ได้พูดความจริงเสมอไปนะ อืม ไม่พูดความจริงเสมอไป เพื่อนกันเพื่อน เพื่อนกันไม่กันเพื่อน แน่ เพื่อนกันเพื่อน เพื่อนกันกันไม่ได้ เพื่อนกันเพื่อน เพื่อนกันกันทำไม โอ้ แล้วยายเพื่อนกันมากันกันนานเป็นอย่างนั้นนะฮะ ให้ท่านทั้งหลายมองตัวเราและคนอื่น เหมือนความเป็นธรรมดาธรรมชาติและก็ธรรมธาตุ ธาตุสี่ของเรา ถ้าเอาเลือเอาเอาธาตุของอาตมามาวางไว้ตรงนี้ กับธาตุของท่านทั้งหลายมาวางใกล้กันเนี่ย มันคืออันเดียวกันนะ เนาะดังที่เจริญพรในศัพท์มันคืออันเดียวกัน แต่ถ้าเอาน้ำเอามาใส่ด้วยกันเนี่ยนะฮะมันคืออันเดียวกัน เพราะฉะนั้นไม่ควรเกลียดกัน นี่คือเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้รักตนเอง ลมก็เหมือนกันครับนะฮะลมก็เหมือนกัน ถ้ามันพัดลงข้างล่างแล้วก็เป็นอันวงแตกเหมือนกันนะนะเออถ้ามันพัดมาข้างบนก็พอจะให้อภัยกันได้นะฮะท่านทั้งหลาย รักอื่นได้เล่าเท่ารักตนเอง มีศัพท์เทคนิคว่านัตถิอัตตสมังเปมัง รักอื่นได้เล่าเท่ารักตนเอง ทีนี้ท่านทั้งหลาย ให้ให้ข้อคิดข้อธรรมท่านทั้งหลายได้เอาไปคิดพิจารณาว่าถ้าท่านอยากจะรักตัวเองให้มากๆเนี่ยสำคัญที่สุดคือสงสารตนเอง สงสารตนเองธาตุดินเราแก่แล้ว ใช่ไหมฮะหูตาฝ้าฟางไปแล้ว บางคนท่านลาไปเหงือกฟันจะขออภัยฟันจ๋าเหงือกลาก่อนเรียกว่าอะไรทำนองนี้เหงือกจ๋าฟันลาก่อนอะไรประมาณนี้มันจะส่งสัญญาณให้เราอยู่แบบขออภัยอยู่แบบปกติสุขนะฮะอยู่ด้วยกันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันทำแบบนี้ท่าน ฝึกจิตฝึกใจตนเองว่าวันใดวันหนึ่งก็ต้องจากลากันไป ท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ถ้าไม่มีทุนเดิมเนี่ยไม่ได้เกิดมาเป็นคนรูปร่างหน้าตาสังขารแบบนี้ได้หลวงพ่อวัดทางสายนะหลวงพ่อพระครูเมตตาปุญโญภาสท่านพูดว่าถ้าไม่ใช่พระบุญกุศลจิตเดิมไม่ได้ส่งให้มาเป็นคน สวยๆงามๆแบบนี้หรอกนะฮะ คงจะเป็นเกิดเป็นยุงเป็นสัตว์เดรัจฉานใช่ไหมฮะเออลองหายุงที่นี่ประมาณร้อยๆตัวนะฮะเรามานั่งอยู่ตรงนี้ไม่ถึงร้อยคนเลยสมมติว่าอย่างนั้นนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่คือจิตเดิมแท้ให้มันมีที่อยู่ นะฮะ ให้รักตนเองด้วยกันคิดพิจารณา คิดพิจารณาตัวเองรู้อย่าหลง เห็นอย่าเป็น ดูอย่าอยู่ นะฮะ ดูอย่าอยู่ก็คืออย่าไปผูกกับอารมณ์สิ่งนั้นอยู่กับตนเอง อาตมาพอ พอจะอุปมาอุปไมยให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจว่า เวลาที่ท่านมีอารมณ์ ให้ท่านสังเกตใจตนเอง สมมติว่าอาตมาเอาคุณโยมเอาคุณโยมเนี่ยนางฟ้าท่านนี้ เดี๋ยวอาตมาจะเอามะม่วงน้ำปลาหวานมานะ นะโอ้น้ำลายเลยเริ่มทำงานแล้วนะจ้ำเข้าไป จิ้มเข้าไปใช่ไหมฮะ จ้วงทักทีหนึ่งที่เดินประมาณนี้น้ำลายมันไหลนะให้รู้แบบนี้ท่าน ให้รู้แบบนี้ ให้รู้เหมือนที่เราประทานโทษให้รู้เหมือน เรากำลังจะอยากจะหนักอยากจะเบาได้เราจะไปแก้ไข เรารู้ใช่ไหมฮะโอ้หนักมาแล้วไปแก้ไขเบามาอีกแล้วไปแก้ไขอารมณ์โกรธก็เหมือนกันมาอีกแล้วมาอีกแล้วแป๊บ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  ถ้าเห็นบ่อยๆเนี่ย พระอาจารย์ ไพศาลวิสาโรท่านว่ามันเหมือนคนที่เดินเข้ามา สติของเราน่ะมันเหมือนนายยามใช่ไหมฮะถ้าโจรเข้ามาเนี่ยถ้าเห็นคนรักษาอยู่เห็นรปภอยู่วิ่งหนีเลย
คงต้องขอเก็บบางส่วนไว้ให้ทุกท่านได้ติดตามกันต่อในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะตอนนี้ได้เวลามาเรียนรู้ศัพท์ธรรมะภาษาจีนกับน้องบวกนิ้งกันแล้วค่ะ ช่วงธรรมะพาเพลิน
วันนี้โมนิ้งขอนำข้อคิดภาษาจีนดีๆมาฝากให้ทุกท่านได้ลองฝึกกันดูสักหน่อยนะคะ ว่า
ผู้รู้จักพอ ใจย่อมสุขเป็นนิจ ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า จื้อจูเจ๋อ ซินฉางเล่อ จื้อจูเจ๋อ ซินฉางเล่อ วิธีคิดกำหนดวิถีทางรอด ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า 思路决定出路思路决定出路สภาพจิตใจกำหนดสภาพการที่เป็นอยู่ ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า 心境决定处境心境决定处境เมื่อเรื่องจวนตัวไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนดีที่สุด ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า
事
临头三思为妙
事
临头三思为妙และวิสัยทัศน์ยิ่งใหญ่เพียงไหน ความสำเร็จยิ่งใหญ่เพียงนั้น ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า格局有多大，成功就多大。格局有多大，成功就多大มาทบทวนกันอีกสักครั้งนะคะ ผู้รู้จักพอ ใจย่อมสุขเป็นนิจ ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่าจื้อจูเจ๋อซินฉางเล่อจื้อจูเจ๋อซินฉางเล่อวิธีคิดกำหนดวิถีทางรอด ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า思路决定出路思路决定出路สภาพจิตใจกำหนดสภาพการที่เป็นอยู่ ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า心境决定处境心境决定处境เมื่อเรื่องจวนตัวไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนดีที่สุด ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า
事
临头三思为妙
事。
临头三思为妙และวิสัยทัศน์ยิ่งใหญ่เพียงไหน ความสำเร็จยิ่งใหญ่เพียงนั้น ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า格局有多大，成功就多大。格局有多大，成功就多大นั่นเองค่ะ
หากคุณผู้ชมมีศัพท์ธรรมะภาษาจีนเรื่องใดที่อยากให้เรานำมาฝากกัน ก็อย่าลืมสื่อสารกันเข้ามานะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ
เชื่อเหลือเกินว่ารายการพุทธปัญญาภิรมย์ของเราจะทำให้คุณผู้ชมรู้สึกเพลิดเพลินกับสารธรรมอันเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่พี่เป็นหนึ่งและน้องบวกนิ้งต้องขอลา ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ